สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Stormgate กันอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะสำหรับเกมเกมนี้นะครับผมอ่าในวันนี้ก็กลับมาแล้วนะฮะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Broken Crown นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่กับคุณ Stylo นะหรือว่า Stylo ก็ไม่รู้นะว่าต้องอ่านยังไงนะผมจะขออนุญาตเรียกว่า Stylo แล้วกันนะฮะ เล่นเป็น infernal host สีน้ำเงินอยู่ที่ฝั่งขวาบนนะฮะอยู่ใน league Diamond สามนะครับผมส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะคุณทอเกนแปดสามนะครับผมเป็น human vanguard สีแดงอยู่ที่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผมอ่าอ่าอยู่ใน league Diamond สามเช่นเดียวกันฮะจริงๆทั้งสองท่านนี้นี่คนที่จะสลับสีกันนะอ่าสเตโลทอเกน อ่าจริงๆ infernal นี่ต้องเป็นสีแดงนะแล้ว vanguard คนที่เป็นสีน้ำเงินนะ อ่าตรงนี้ฝั่งสีแดงเปิดเป็นฐานใหญ่ก่อนเลยนะ Command Post นะครับผม อ่า ผมชอบ แอนิเมชันการก่อสร้างของเผ่านี้มากเลยอะเผ่ามนุษย์เนี่ย Human Vanguard เนี่ยเป็น มันดูเท่ดีอะเออ สาม ดี Printing นะฮะ โอเคสร้างเสร็จแล้วแล้วก็เก็บแร่ต่อได้ นะฮะ ฝั่ง Vanguard นี่มีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่สามารถใช้คนงานหลายๆคนมารุมกันสร้างสิ่งก่อสร้างหลังเดียวกันได้นะ อ่า อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมนี่ เปิดฐานใหญ่เสร็จปั๊บเปิดค่ายทหารต่อนะโรงทหาร barracks นะครับผม คือระดับลิ้นพันกันขออภัยนะอุ้ยเปิดเป็น scout นะฮะน่าสนใจนะ scout ก็คือ unit หมา นี่ไง Passively senses nearby unit through the fog of war can use on the hunt อ่า สามารถตรวจจับ unit ที่อยู่ในหมอกสงครามนี้ได้นะ อ่า มาและ เป็นหมาเป็น biological light แล้วก็ mechanical นะเป็น bio แล้วก็ mech ในตัวเดียวกันนะแถมเคลื่อนที่เร็วซะด้วยนะเท่าไหร่เนี่ย move speed แปดจุดสองห้า นะอย่างเร็วเลยนะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินจังหวะนี้อ่ะ แผ่ขยายเมฆหมอกม่านหมอกมาถึงจุดนี้แล้วนะเพื่อที่จะขยาย base สาม เอ้า base สองเดี๋ยวนะโอ้มาสร้างตรงนี้นะฮะ base สองไม่สร้างตรงนี้นะครับแต่มาสร้างตรงนี้แทนนะ น่าสนใจแล้วตรงนี้อะไรเนี่ย Conclave นะฮะ Conclave เอาไว้สร้าง unit โจมตีระยะไกล นะฮะ ส่วน Iron Wall นี่ก็จะเป็น unit ทหารราบพื้นฐานพื้นฐานนะ เดี๋ยว set rally point ไว้ไกลจังโอ้โหมาอยู่นี่เลยนะเอานี่ไงมาแล้ว Brute นะฮะ Shatter Veil โอ้โหชื่อเท่มาก <laughs> เจอคนงานวิ่งไล่นะโอ้โหเลือดเหลืออยู่ห้าโดนทีเดียวน่าจะตายเลยมั้งเนี่ย อ่าจังหวะนี้ยังไงฮะ ฟันโดนจิ้มเรียบร้อยแตกนะฮะแล้วก็ spawn fiend ออกมาหนึ่งตัวนะ อ่า จังหวะนี้ยังไงฮะ เป็น light เป็น bio ด้วยนะ Metallic Cruncher damage ห้า vs Light บวก สาม ก็รวมกันเป็น แปด นะ โอ้ ตรงนี้มี Hedgehog ออกมาแล้วนะ แสดงว่าเขามี เอ่อ นี่มาแล้วนะ Mech Bay นะ เอาไว้ประกอบยานเกราะนะครับผม unit Mechanical นั่นแหละ unit จักรกลนะ ซึ่ง unit Hedgehog เนี่ยมันจะเป็น unit ที่เวลามันยิงออกไปทีแรกมันจะยิงรัวดีนะ
Dimensional rift detected. A stormgate will activate soon.
นี่เดี๋ยวดูมันยิงนะ ตุ่มต่ำตุ่มต่ำยิงอย่างนี้เลยนะ รัวแล้วกระสุนก็จะหมดแล้วมันต้อง reload กระสุนใหม่นะและอ่าอะไรนะ อัตราการยิงก็จะช้าลงนะ แต่ตอนนี้ Stormgate กำลังจะถูกเปิดออกนะ ฝั่งสีน้ำเงินส่ง Fiend เข้ามาก่อนนะสามตัวนะ
A stormgate has appeared.
มารุมแทะอย่างนี้เลยนะครับผม โอเคถ้าตรงนี้ว่าไงฮะ ฝั่งสีแดงเอาถอยออกนะฮะเอาเดือ Hedgehog อยู่ตัวเดียวไอ้คันเดียวนะ จังหวะนี้อันนี้เปิดเป็นอะไร Tribute Pile กำลังมานะ มาแล้วเรียบร้อย ถ้าคุณเล่นเป็นฝั่ง Inferno แล้วสร้างอยู่บนอ่าสร้างฐานอยู่บนหมอก Shroud เนี่ยนะฮะ มันจะสร้างเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ใครได้ไปเนี่ย น่าจะฝั่งสีน้ำเงินแหละนะ โอเค จริง ๆ ด้วยนะ ได้อะไร เอ้ยเลือกอะไรครับ Power Stone นะ เอาไว้ buff นะ buff ให้กับ unit สิ่งก่อสร้างนะครับผม แล้วตรงนี้ยังไงฮะ เออ ฝั่งสีแดง โอเค base สามมาแล้ว เพิ่งจะมานะ จังหวะนี้ อ่า แล้วตรงนี้ ไหลเข้ามาตรงนี้แล้วก็บึ้มอย่างนะ จะไปใช้พลังตรงไหนเนี่ย มาตรงนี้เหรอฮะโอเค Void Field Armor ศูนย์ Move Speed ห้า ตรงนี้น่าจะใช้ตอนที่กองทัพใหญ่ๆกว่านี้นะ โอเค เรียบร้อยนะ โอ้ buff ให้กับตัว Weaver ด้วยนะฮะ Weaver เนี่ย damage น้อยนะ แต่ว่าเป็นตัว เรียกได้ว่าเป็นตัวแทงค์แล้วก็เป็น Spellcaster Support ด้วย ก็ ก็ ก็จะว่าอย่างนั้นมันก็ได้นะ High Sight สามารถตรวจจับ unit ล่องหนและ unit ที่อยู่บนพื้นที่สูงกว่าตัวเองได้นะนี่นะครับ แล้วก็มีใน Soul Ripper การโจมตีของ Weaver นี่มันก็จะซับซ้อนหน่อยนะ เอ่อ อาวุธของ unit ตัวนี้จะทำ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเป้าหมายนะครับ โดยคิด อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตทั้งหมดนะฮะของเป้าหมายที่มันโจมตีนะฮะ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากว่าเป็น เป็นสิ่งก่อสร้างนะ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นเป้าหมาย unit นะฮะใช่ไหมโอเคไหมเออ โอเค ประมาณนั้นแหละฮะ แล้วก็การในการโจมตีทุกครั้งจะ อ่า โจมตีน้อยสุดทำ damage ห้าหน่วยแล้วก็มากสุดคือ สองร้อย นะ อ่า ก็คือไม่เกิน สองร้อย นั่นเองนะ ตรงนี้สร้างมา สาม ตัวเลยนะฮะ Bio Weaver ที่เป็น Light เหรอฮะ Biological Light โอเค Light ก็ได้นะฮะ ตัวผอมซะขนาดนี้นะ อ่ะ ส่วนฝั่งสีแดงว่ายังไงครับ โอ้โห Vulcan ได้เห็นอีกแล้วนะฮะ นานๆทีนะ Hedgehog สองคัน แล้วตรงนี้มี Lancer ด้วยนะฮะ Lancer นี่เป็น unit ที่สำคัญในการเล่นสู้กับฝั่ง infernal มาก ๆ เลยนะ เพราะว่า infernal นี่เป็นฝั่งที่ unit melee เยอะนะ ต้องเอา Lancer เข้าปะทะนะ แล้ว Lancer มันโจมตีเป็น area damage แบบเส้นตรงด้วยนะเนี่ย Fortify Impaler นะ นี่ไง This unit attacks deal area damage in a line นั่นแหละฮะ ตามที่มันบอกส่วนตรงนี้ Vulcan ก็มาแล้วนะ Minigun damage สาม แต่ถ้ายิงใส่ light ก็บวกอีก สาม นะฮะ รวมกันเป็น หก นะฮะ แต่เนื่องจากว่า มันเป็นอาวุธปืนกลนะ <laughs> เอ็กซ์ หนึ่งสามสี่ Minigun นะ มันก็เลยมีความสามารถติดตัวอย่างหนึ่งนะ ก็คือ Vulcan Barrage นะก็คือทำ damage เป็นเส้นตรงนะฮะ and increase in power ใช่ แล้วก็เพิ่ม damage เรื่อยๆนะ ถ้าได้ยิง
Dimensional rift detected.
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
A stormgate will activate soon.
ถ้าได้โจมตี เรื่อยๆแบบไม่พักใน damage มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วนี่อะไร Peak performance after using jump jet will deal max damage immediately อ๋อ ถ้าหากว่าใช้ jump jet แล้วก็จะโจมตีแรงสูงสุดได้เลยนะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็เข้ามาแล้วนะ มารอ Stormgate เลยนะฮะอ่าต้องมีการอธิบายกันนิดหน่อยนะ โอ้โห Hellborn unit
A stormgate has appeared.
Anti Heavy นะเนี่ย แล้วตรงนี้มาอีกแล้วนะ Stormgate แล้วฝั่งสีแดงไม่เข้าไปปะทะสักทีนะ เรียบร้อยสิครับลักษณะนี้ แพ้ทางสิฮะ โอ้โห Fiend เข้ามาแล้วเรียบร้อยครับ ฝั่งสีน้ำเงินได้ไปอีกแล้วนะฮะ เลือกอะไรมาครับ Vile Lurker นะฮะ โอ้โห damage อย่างเยอะเลยนะ unit ต่อต้านสิ่งก่อสร้างนะเนี่ยปะทะกันแล้วนะฮะ อย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับช็อตนี้ ฝั่งสีน้ำเงินแตกหมดเลยนะอย่างรวดเร็วนะ โอ้โห แล้ว Weaver เข้ามาอย่างนี้แตกสิครับ อยู่ตัวเดียวเดียวๆด้วย บึ้มเรียบร้อยครับ เหลือแต่ซากนะฮะ จังหวะนี้อ่าซากก็ไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อ่าฝั่งสีแดงสวนคืนเลยนะ มี Shroudstone โอ้โหป้อมปืนวางไว้สองป้อมนะฮะ นี่ อย่างนี้เลยนะ อือจังหวะนี้แล้วไงครับ infernal เอ้ยไม่ใช่อ่าชื่ออะไรนะ Vulcan ติดนะครับ ติดติดมี call sign ด้วยนะฮะ โอ้โห รหัสเรียกนะฮะ ไม่ได้เป็นชื่อส่วนตัวนะ เป็นรหัสเรียกเอานะ ตรงนี้ อือหือนี่ Hellborn เอ๊ะเดี๋ยวนะ Vulcan มันเป็น Heavy ใช่ปะ Heavy Mechanical แพ้ทาง Hellborn นะเนี่ย แต่ Hellborn มันก็เป็น Heavy เหมือนกันนี่หว่า โอเค Jump Jet มานี่นะ พุ่งเข้ามาณจุดนี้เลย โอ้ ได้ยศหนึ่งบ้างด้วยนะ เลือดบวก เก้าสิบ damage บวก เก้าสิบ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีบวก ห้า อ่า โอเค นี่ของ Vulcan นะเนี่ย แล้วของ Lancer ล่ะ มีใครติดยศบ้างยัง รู้สึกว่า Lancer น่าจะตายหมดแล้วมั้งเมื่อกี้นะ Hedgehog บวก สี่สิบหก Health สิบเปอร์เซ็นต์ Damage บวก ศูนย์จุดห้า Weapon Range โอ้โห เพิ่มระยะยิงนะเนี่ย Hedgehog เอาแบบนี้เลยนะ แล้วฝั่งสีน้ำเงินว่ายังไงครับ ก็ต้องสั่งสมกำลังกันใหม่นะ โอ้โห มี base ห้าด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า base ที่ห้ากำลังมานะ ฝั่งสีแดงก็เช่นกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค base ห้ามาแล้วนะครับผม แล้วตรงนี้ อันนี้ research อะไร เดี๋ยวนะ มัน research อยู่ตรงไหนเอ่ย จำไม่ได้แล้วตรงนี้ Solar Habitat เพิ่มประสิทธิภาพของสิ่งก่อสร้างนะ อุ้ยนี่ไง Machine Lab Transonic Rocket อ๋อ เพิ่มระยะยิงให้กับ Hedgehog ในโหมด Deploy อ๋อ แล้วก็โหมด Mobilize นะ Deploy Anti-Air Weapon ระยะยิงบวกสี่ แต่ถ้าเป็นโหมดเคลื่อนที่อาวุธต่อต้านภาคพื้นดินจะมีระยะบวกสอง โอเค อย่างนี้นี่เองนะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ Biokinetic Lab Medtech Adept Training อืม ใช้ Nano Swarm ได้นะ จังหวะนี้เจอ Tribute Pile ยิงทิ้งสิฮะ สูญสลายกลายเป็นเถ้าถ่าน กลายเป็นผุยผง อุ้ย มีเอฟเฟกต์หลุมระเบิดด้วย <laughs> สวยดี เดี๋ยวนะ เขาอัปเกรดให้ Medtech แล้วไหนอะ Medtech พยาบาลไม่เห็นมีเลย โอเค น่าจะตามมาทีหลังนะ จังหวะนี้กำลังมาแหละ จังหวะนี้ โอ้โห Brute ออกมา ไม่ ไม่น่าจะไหวนะ บึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะ Iron Vault จังหวะนี้ on ไฟ Inflame Imp unit พลีชีพนะครับผม วิ่งใส่ศัตรู บึ้มเรียบร้อยครับผม พอทำ damage สู้ได้อยู่นะ อุ้ย มี Spriggan ด้วยนะ Undying Flame อันนี้อะไรเนี่ย
Dimensional rift detected. A Stormgate will activate soon.
อ๋อทำให้ Movement Speed ลดลงนะ จังหวะนี้ โอ้โห ทั้งตัวเก็บแร่เข้ามาช่วยด้วยนะฮะ เพราะว่าฝั่งสีแดงจำนวน unit เยอะเกินไปอะ <laughs> สีน้ำเงินน่าจะสู้ไม่ไหวในจังหวะนี้เอาไปแล้วนะฮะ เอ่อ Hellborn ฮะ ไม่เหลือนะครับ เหลือแต่ซากนะฮะ จังหวะนี้ Greater Shrine แล้วคุณมาสร้างตรงนี้ อันนี้ก็
A Stormgate has appeared.
Greater Shrine เช่นเดียวกัน โอ้นี้ Elder แล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมคุณมาพัฒนาฐานตรงเนี้ย โอ้โห แล้วไม่ cancel ด้วยนะ เมื่อกี้กำลังกดอัปเกรดอยู่เลยอ่ะกำลังจะขึ้น tier สามแล้วอ่ะ บึ้มไปแล้วนะเรียบร้อย อือหือ Spriggan skill อะไรเนี่ย Binding Saliva นะทำให้ Movement Speed ลดลงนะ แต่ว่าถ้ายิงใส่สิ่งก่อสร้างนี่ก็ Production ลดลง หกเปอร์เซ็นต์ อ๋อ Movement Speed หกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วิ เต็มที่คือ สามสิบ โอเค เข้าใจแล้ว จังหวะนี้ เฮ้ย Stormgate เวลสาม เปิดแล้ว ใครจะมาตีครับ ได้ไหม ฝั่งสีน้ำเงิน ยังไม่มา แล้วสีแดงไม่สนใจขึ้นไปตีด้วยนะครับผม โอ้โห มารวมกันตรงนี้ อ่า แล้วก็มีการสร้างตัว Hornet ขึ้นมาด้วยนะฮะ เป็นเครื่องบินนะฮะ ยานบินพูดถึงแล้วสร้างจากไหนวะเนี่ย Hornet อันนี้ Mech Bay อ๋อ สร้างจาก Mech Bay เลยเหรอ ไม่ใช่สิ มันต้องเป็น เออ นี่ไง Hangar Bay นะฮะ อ่า Hornet เครื่องบินทิ้งระเบิด <laughs> เรียบร้อย อุ้ย ประดับยศหนึ่งบางอ๋อยังนะ ยัง จังหวะนี้ยังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินมีการถอยแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เข้าอีกรอบหนึ่งจังหวะนี้ศึกชิง Stormgate นะฮะ ใครจะได้ครับ โอเค ฝั่งสีน้ำเงินล่าถอยไปแล้วนะ ดูเหมือนว่าฝั่งสีแดงจะได้นะฮะ จัดทันเวลาไหมล่ะครับ เลเวลสามมันก็ตียากด้วยนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วมี unit ก้อนมาอย่างเยอะเลยนะ ก้อนถ้าอยู่ในหมอก Shroud เนี่ยมันจะโจมตีติด curse นะฮะ จังหวะนี้อะไรเนี่ย Reclaimer Stinger Yellow Jack อ๋อ damage หก ยิงเร็วมาก Predator State โอ้โห Hornet ไปหมดเลยนะฮะร่วงนะครับผมเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้เหลือ Hellborn ตัวสุดท้ายตูม เรียบร้อยนะ อ่าแล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินมาสร้างฐานตรงนี้ด้วยโอ้โหเรียบร้อยครับตกเป็นเป้านิ่งเสียหายลักษณะนี้ สรุป มีใครได้ Stormgate ไปไหม ดูไม่ทัน น่าจะไม่ได้มั้งจังหวะเมื่อกี้ Hellborn ไปแล้วครับโอ้โหสติโลไม่มีการบอก จี จี ด้วยนะเกมพลิกมาเป็นฝั่งสีแดงได้รับชัยชนะนะครับคุณท็อกเก้นแปดสามนะฮะ อ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ